อ่าทุกคนจงสู้อย่าเพิ่งยอมแพ้ขนาดว่ากูพิการกูขี้กูเยี่ยวกูทรมาน และไม่คิดยอมแพ้ถึงแม้ชีวิตของกูจะคลื่นจะคลาน วันนี้กูมาโชว์บันทึกไว้จารึกประวัติการคำท้อนั้นมันน่ารำคาญ สิ่งที่ตัวกูนั้นต้องการถึงจะไกลกูจะไปเพราะได้ใช้ได้ดังใจอย่างที่กูนั้นต้องการอ่าชีวิตคนเราก็คงต้องสู้ต่อ ถึงแพ้ก็แค่อย่างน้อยว่าชีวิตครั้งหนึ่งเราเคยได้สู้ก่อนว้าวบางคนมีบ้านมีพ่อมีแม่ให้กอด บางคนก็ยังไม่ตายแต่มือไม่พายเขาเรียกชีวิตกระจอกอ่า ในในในโบ
โอ้
ในในในโบ
ย
อ๋อที่ยืนรอนี่คือรอช็อตเพลงขึ้น
ต่อเลย
เดี๋ยวไม่เข้า ไม่เข้าเซตไม่เข้าเซต
เอาเลย
จะจะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ต่อยไอดอลไฟวันนี้แล้วคือวันที่ชนะเพราะยังไงก็ชนะเพราะว่ากูห้อยพระ
โอ้โห
สาวสวยนี่เขาเหนื่อยกันไหมจ๊ะเพราะวันนี้เขาไม่ได้แล้วก็ไม่ได้นอนวัด นิดหน่อยก็เข้าใจกันสิครับเดี๋ยวพี่ต่อยเสร็จปั๊บเดี๋ยวพี่จะรีบไปทักช้าหน่อยก็ยังงอนกันสิจ๊ะเพราะว่าพี่น่ารักมีแต่สาวที่